Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่ บลจ.ไทยพาณิชย์ เตรียมจ่ายเงินปันผลกองทุนเปิดไทยพาณิชย์นิเคอิสองสองห้า ชนิดจ่ายเงินปันผล โดยจ่ายในอัตราหน่วยละ ศูนย์จุดหกศูนย์ บาท สำหรับรอบการดำเนินงานระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และจะเริ่มจ่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ด้านบลจ.กสิกรไทย เสนอขาย สอง กองทุนได้แก่ กองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศ สาม เดือน Y ผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายกองทุนอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และอีกกองทุนได้แก่ กองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศ หก เดือน บี เอ ผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายกองทุนอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทั้งสองกองทุนเสนอขายแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ส่วนบลจ.ธนชาตเสนอขาย สอง กองทุนเช่นกัน ได้แก่กองทุนเปิดธนชาตตราสารหนี้ต่างประเทศ หก เดือน ผลตอบแทนประมาณ สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และกองทุนเปิดธนชาตตราสารหนี้อายุ สอง ปี สาม เดือน ผลตอบแทนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทั้งสองกองทุนเสนอขายแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงทุนขั้นต่ำ ห้าแสน บาทค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่บลจ.ไมก้าลิสซิ่งหรือ เอ็ม แอล เตรียมเสนอขายหุ้นกู้มูลค่าไม่เกิน สี่ร้อย ล้านบาท อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ เปิดจองวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันดับความน่าเชื่อถือโดย Tris Rating อยู่ที่ Triple B ลบค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ